พบกับ รายการพระเกจิแห่งเมืองสมุทรสงครามลุ่มน้ำแม่กลอง โดย Beam สมุทรสงคราม วันนี้นำเสนอพระเกจิรูปหนึ่งที่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวคนสมุทรสงคราม หลวงปู่หลา สุขวโร สมัยที่พระครูพิสารสมุทรคุณ หลวงปู่หลาสุขวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดบางคนทีในยังมีชีวิตอยู่ กล่าวกันว่ารอยยิ้มคือตัวแทนของท่าน ญาติโยมรอบๆวัด หลวงปู่ท่านรักเหมือนลูกหลานทุกคน ในแต่ละวันมักจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเสมอๆ บ้างก็มาขอพระ บ้างก็มาขอเงิน ซึ่งหลวงปู่ไม่เคยขัด หากสิ่งนั้นเป็นส่วนของท่านที่ไม่ใช่สมบัติของวัด หลวงปู่เคยให้เงินที่ได้รับจากการเทศแก่คนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปทั้งซอง ประมาณ ห้าร้อย บาท เพียงเพราะเขาขับรถมาส่งท่านที่วัด ถ้ามีใครถามท่านถึงเรื่องของการให้แบบนี้ ท่านก็จะตอบด้วยเหตุผลข้อเดียวคือ เก็บไว้ก็เป็นทุกข์ ทุกวันนี้เรื่องราวของหลวงปู่หลาสุขวโรยังคงบันทึกอยู่ในความทรงจำของคนละแวกวัดบางคนทีใน เพราะคุณธรรมและความมีเมตตาของหลวงปู่ได้ถูกฝังเป็นความงดงามเล็กๆ ลงในจิตใจของชาวบ้านแถบบางคนทีอย่างเหนียวแน่น หลวงปู่หลาท่านเป็นลูกศิษย์ที่ขึ้นกรรมฐานกับท่านพ่อบรรทูล สิงห์ธรรมบัณฑิต วัดบรรทูลสิงห์ ตำบลบางทอรัต อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ท่านพ่อบรรทูลสิงห์ธรรมบัณฑิต ถือได้ว่าเป็นฆราวาสผู้ทรงธรรม และได้รับการยกย่องให้เป็นปราชญ์ชุมชนแห่งบางทอรัต ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของท่านอาจจะยังไม่ค่อยแพร่หลายออกไปยังวงกว้าง แต่ถ้าใครเคยศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับกรรมฐาน หรือเรื่องของวัตถุมงคลมาบ้าง ก็จะรู้ว่าท่านพ่อบรรทูลสิงห์ธรรมบัณฑิต ท่านศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน ประวัติและเรื่องราวของท่านเป็นเรื่องที่น่าศึกษา เพราะไม่ง่ายนักที่ชีวิตของคนคนหนึ่งจะได้รับการยกย่องให้อยู่ในหน้าของประวัติศาสตร์แห่งความดีงาม และจิตใจของผู้คนตั้งแต่อดีตมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่าท่านพ่อบรรทูลสิงห์ธรรมบัณฑิต เป็นผู้ชำนาญในเรื่องของพระกรรมฐาน โดยเฉพาะการนั่งทางในที่สามารถบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆได้ชัดเจนและแม่นยำ พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในเขตจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามจำนวนไม่น้อย ที่ได้เข้าศึกษากรรมฐานกับท่าน หลวงปู่หลาท่านให้ความเคารพท่านพ่อบรรทูลสิงห์ธรรมบัณฑิตมาก และในช่วงที่หลวงปู่หลาศึกษากรรมฐานอยู่กับท่านพ่อบรรทูลสิงห์ธรรมบัณฑิต ท่านพ่อบรรทูลสิงห์ธรรมบัณฑิตได้มอบภาพถ่ายของท่าน ปัจจุบันยังเก็บรักษาไว้ภายในกุฏิของหลวงปู่หลา และดินศักดิ์สิทธิ์สำหรับใช้ทำประโยชน์ในภายหน้า ดินศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้มีลักษณะเป็นดินละเอียดสีเหลืองคล้ายทอง ซึ่งท่านพ่อได้นั่งทางในและพบว่าใต้พื้นดินของวัดบรรทูลสิงห์มีดินศักดิ์สิทธิ์ที่มีลักษณะดังว่านี้ ท่านจึงสั่งให้คนช่วยกันขุดขึ้นมาตรงบริเวณที่ท่านนั่งทางในเห็น หลังจากที่ลูกศิษย์ได้ช่วยกันขุดลงไปลึกพอสมควร ก็พบว่ามีดินลักษณะตรงตามที่พ่อท่านบอกไว้จริงๆ หลวงปู่หลาท่านให้ความสำคัญกับดินศักดิ์สิทธิ์นี้มาก เพราะในการสร้างพระของท่านทุกครั้ง จะต้องนำดินศักดิ์สิทธิ์นี้มาเป็นมวลสารหลักเสมอ โดยเฉพาะพิมพ์ที่เป็นรูปเหมือนของท่าน มีการผสมในอัตราถึงหนึ่งถ้วยน้ำชาต่อหนึ่งครกตำเลยทีเดียว พระผงรูปเหมือนหลวงปู่หลาสร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีหลักสังเกตตรง ถ้าเป็นแบบสีน้ำตาลมีแก่นไม้มะขามผสม จะเป็นการกดพิมพ์โดยหลวงปู่หลา แต่ถ้าเป็นแบบเนื้อสีขาว มีตะกรุดและไม่มีตะกรุด จะเป็นส่วนที่หลวงพ่อตีสุจินโน เจ้าอาวาสวัดบางคนทีในรูปปัจจุบันเป็นผู้ช่วยกดพิมพ์ พระชุดนี้หลวงปู่หลาท่านได้ปลุกเสกเดี่ยวเองทั้งหมดในกุฏิของท่าน จนท่านได้มรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประสบการณ์ของพระพิมพ์นี้นอกจากเรื่องโชคลาภแล้ว ยังโดดเด่นในด้านคงกระพัน โดยเฉพาะเรื่องสุนัขกัดไม่เข้า มีให้เห็นเป็นประจำ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคมชัด